หนึ่งเลยก็คืออาจจะมีการเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วก็เอกสารต้องมีการตรวจอะไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้พาสปอร์ตหรือว่าต้องทำวีซ่าก่อนที่จะเข้าประเทศ philippines แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาที่ตมแล้วอ่ะบินเข้ามาแล้วตมเขาจะถามอะไรบ้างเขาถามคำถามยากหรือเปล่า จะโดนเข้าห้องเย็นไหมนะคะแล้วก็ประเทศ philippines น่ากลัวหรือเปล่า สภาพอากาศเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเขามีเอกสารหรือว่าต้องทำขั้นตอนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเหมียวเหมียวสตอรี่นะคะ หลังจากที่เหมียวพาไปกินตัวแตกมาแทบทุกคลิปแล้วนะคะ วันนี้จะขอมีสาระสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่ประเทศ philippines เขาเปิดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็มีหลาย ๆ คนนะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่าต้องเออทำยังไงหรือว่าต้องมีเอกสารอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คืออาจะมีการเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วก็เอกสารต้องมีการตรวจอะไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้พาสปอร์ตหรือว่าต้องทำวีซ่าก่อนที่จะเข้าประเทศ philippines แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาที่ตมแล้วอ่ะบินเข้ามาแล้วตมเขาจะถามอะไรบ้างเขาถามคำถามยากหรือเปล่า จะโดนเข้าห้องเย็นไหมนะคะแล้วก็ประเทศ philippines น่ากลัวหรือเปล่า สภาพอากาศเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเขามีเอกสารหรือว่าต้องทำขั้นตอนอะไรกันยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะคำถามที่หนึ่งใช่ไหม เดินทางสามารถเดินทางเข้าประเทศ philippines ได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ก็สามารถเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ และต่อไปเอกสารเราจะต้องมีอะไรบ้าง เอกสารก็คือวีซ่าของประเทศหรือว่าพาสปอร์ตของคนไทยเนี่ยค่ะ สามารถบินเข้าประเทศ philippines ได้เลย เพราะว่า philippines เป็นประเทศ เอ อี ซี นะคะ สามารถบินเข้ามาได้ สามสิบ วัน หรือจะมีวีซ่าท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็น เก้า เอ นะคะ เดี๋ยวเมียวจะเล่าท้ายคลิปนะคะว่า เก้า เอ จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เมียวจะเล่าพาสปอร์ตโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ให้ฟังก่อน เอกสารชิ้นแรกเลยก็จะต้องมีเป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนของเรานะคะ อันนี้สามารถขอได้ที่หมอพร้อมนะคะ เราจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ ไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก็สามารถบินเข้ามาได้เลย หรือถ้าหากว่ามีเด็กต่ำกว่า สิบสอง ปีมาด้วยก็สามารถมากับผู้ปกครองได้เลยที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะ แล้วก็เอกสารต่อไปก็จะเป็นการตรวจโควิดของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ อันนี้จะต้องเป็นผล negative หรือว่าเป็นผลลบนะคะ ตรวจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนการบินนะคะ แล้วต่อไปก็จะต้องมีพาสปอร์ตนะคะของเราอายุไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ จะต้องมีอายุมากกว่า หก เดือน แล้วก็สามารถบินเข้ามาที่ประเทศ philippines ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีเป็นประกันเดินทางสำหรับโควิดนะคะ ต่ำเลยวงเงินขั้นต่ำ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะคะ ที่จะสามารถครอบคลุมเราได้อยู่ในภายในระยะเวลาที่เราอยู่ประเทศ philippines แล้วก็ถามเรื่องการกักตัว จะต้องกักตัวไหม อันนี้คือสามารถเข้ามาได้เลยโดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะสำหรับคนที่ มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว แล้วก็มีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ที่เป็นลบก็ไม่ต้องกักตัวค่ะ แค่สังเกตการตัวเองนะคะ ภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการหรือว่าสงสัยว่าจะเป็นโควิดนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ local ของ philippines หรือว่า barangay ที่ใกล้ๆได้เลยนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีวีซ่า เก้า เอ นะคะวีซ่า เก้า เอ อันนี้สามารถไปทำได้ที่กรุงเทพอยู่ที่ถนนสุขุมวิทได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะให้เหมียวทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเหมียวจะทำให้นะคะ แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเหมียวจะเล่าก่อนว่าเอกสารของนาย เอ ที่เข้ามาเนี่ยเป็นวีซ่าท่องเที่ยว สามารถเข้ามาได้ ห้าสิบเก้า วันนะคะ ก็จะต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็จะเป็นเหมือนกันจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะ ขอได้ที่หมอพร้อม แล้วก็ สาม ก็คือผลตรวจของ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ อันนี้ก็ตรวจภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตรวจผลโควิดมานะคะ ก็จะต้องกักตัวนะคะ เกิดว่ามากักตัวที่นี่แล้วก็ระยะเวลาหลังจาก ห้า วันแล้วก็จะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นลบ แล้วเขาก็จะให้ไปกักตัวที่บ้านอีก สิบสี่ วันนะคะ ก็สามารถ ไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวได้ได้เลย ก็เอกสารหรือว่าวีซ่าประเภทอื่นๆที่จะบินเข้ามาที่ประเทศไทยนอกจากวีซ่าท่องเที่ยว ปกติแล้วก็วีซ่า เก้า เอ นะคะ ก็จะเป็นวีซ่าของทำงานนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ประเภทของวีซ่าของแต่ละท่านเลยนะ ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดหรือว่าดูรายละเอียดจากเพจของกงสุลประเทศไทยใน philippines ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะใส่รายละเอียดหรือว่าข้อความข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนี้ที่ description ถามต่อไปนะคะ
คำถาม
เวลาเข้ามาแล้วเวลาตมมาเจอตมจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้เหมียวแนะนำเลย คุณจะต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาในวีซ่าท่องเที่ยวแล้วไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มันก็จะ เป็นที่น่าแปลกตาหรือที่น่าแปลกใจนะคะทำ จะมาท่องเที่ยวแล้วทำไมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วคุณจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไง อาจจะโดนเข้าห้องเย็นนะคะ ดังนั้นเหมียวแนะนำว่าให้เตรียมภาษาอังกฤษมาด้วย คือถ้าเกิดว่าใครไม่คล่องหรือว่าไม่ถนัดภาษาอังกฤษมาก แนะนำไป search ใน Google นะคะ แล้วก็ไป list คำถามมาว่าเราควรจะตอบหรือว่าฝึกพูดยังไงถึงจะแบบ ผ่านเข้ามาได้นะคะ ที่สำคัญเลยก็เราก็จะต้องมีแผนการเดินทางของเรานะคะ ว่าในระยะเวลาที่เราเข้ามา philippines เนี่ยเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง แล้วก็ชี้แจงให้เขาดู แล้วก็จะต้องมีตั๋วขากลับให้เขาดูด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นติดห้องเย็นแน่ๆเลยคำถามที่ว่าเข้ามาแล้วตมเขาจะถามอะไรบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตมคนนั้นเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคนคุณอะเข้ามาแล้วน่าสงสัยหรือเปล่า คุณมาวีซ่าท่องเที่ยว แล้วจะไปเที่ยวเตรียมตัวมาพร้อมไหมทำไมถึงมาเที่ยวช่วงเวลาโควิดแบบนี้ เราก็จะต้องเตรียมคำถามมาให้พร้อมนะคะอ๋อรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ประเทศ philippines เขาก็จะมีกลุ่ม Facebook ของคนไทยใน philippines นะคะ ที่นั่นที่ในกลุ่มอ่ะเขาน่ารักกันมากเลยเขามีอะไรเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มา แชร์ข้อมูลให้คนไทยที่อยู่ในฟิลิปปินส์หรือว่าใครที่จะมาท่องเที่ยวในฟิลิปปินส์ได้ทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆ เดี๋ยวเมียวจะใส่ ลิงก์หรือว่าใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ description ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมียวจะมาตอบคำถามให้ หรือสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเหมียวได้เลยนะคะ ที่ Meow Story ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย